อ่าครึ่งทางพอดีนะ ราศีต่อไปเป็น Aquarius นะครับผมชาวราศีจุมนะฮะราศีกุมนะครับผมโอเค ราศีกลุ่มกลุ่มกลุ่มโอเค ถามเมื่อกี้มีคนถามไหมอ่าถามมามีมีคนถามนะ อ่าเขาเรียกอะไร ตอนนี้มีอะไรนะครับราศีกุมมีอะไรผ่านมาแล้วบ้างนะครับมีราศีธนู ราศี เอ่อกัน มีน มังกร เอ่อพิจิกนะครับราศีพฤษภและตอนนี้อยู่ในราศี กุมนะครับ ฝ่าย เอฟ ซี นะฮะช่วยทำ time stamp ด้วยนะครับผมหรือสมาชิกหรือใครก็แล้วแต่นะครับผมขอบพระคุณมากนะฮะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับผม อ่าโอเค ราศีกุมนะฮะมา คู่ของคุณในอนาคตนะฮะอย่าพลาดนะครับผมให้ ไปโหวตในชุมชนของช่องนะครับผมโอเคเราจะ engage หรือว่าเราจะเขาเรียกอะไร มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับผมในช่วงนี้นะฮะเราจะอยู่กันเป็น wolf wolf pack นะฮะเป็นชุมชนนะฮะชุมชน หมอปองนะครับผมชุมชนหมอปอง <laughs> โอเคมา ชาวราศีกุมนะฮะ คุณได้ Knight of Cups เออดูดีทีเดียวอู้ Knight of Swords และ Page of Pentacles โอเค ผมรู้สึกว่าคุณพลังงานอย่างนี้นะฮะชาวราศีกุมนะฮะ ปล่อยให้เขาทำไปเลยนะครับผมผมรู้สึกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยขับเคลื่อนความสัมพันธ์ของตัวคุณมากพอมากมากทำไปเลยแล้วนะครับผมเอาสิบนี่จ่ายสิบบาทเล่นร้อยบาทแล้วนะผมรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่เกินไปแล้วนะครับเกินไม่ใช่ไม่ดีนะเกินกว่าที่คาดคิดไปแล้ว โอเค Knight of Cups นะฮะ Knight of Cups ตัวเขาเองจะเข้ามาหาคุณเองนะครับชาวราศีกุมนะจะมีใครเข้ามาหาคุณนะครับอมอบความสัมพันธ์นะฮะอย่างชัดเจนเป็นคนเข้ามา offer เลยนะ เข้ามา offer อย่างชัดเจนผมรู้สึกว่าเนี่ยเขา จริงๆผมรู้สึกว่าอาจจะแตกต่างกับชาวราศีพฤษภเมื่อกี้ที่เล็งอยู่นานแล้วค่อยทำนะแต่ผมรู้สึกว่า พลังงานเนี้ยเหมือนกับเขาเจอคุณแล้วเขาแบบเข้ามาติดต่อเลยเขามาพูดคุยเลยอ่ะคือเขาอยากได้เขา want เขาอะไรแบบนี้เลยนะฮะ Aquarius นะครับผม Knight of Cups เนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นชาวราศีเอ่อเป็นธาตุน้ำนะครับผมเออแล้วผมรู้สึกว่าอาจจะเป็น เอ่ Scorpio นะครับผมเป็น Scorpio หรืออาจจะเป็น เออผมคิดว่าน่าจะเป็น Scorpio แต่เป็นราศีมีนก็ได้ธาตุน้ำเนาะแล้วก็อาจจะเป็นราศีกรกฎก็ได้นะฮะแต่ว่าผมยังคิดว่าน่าจะเป็น คือน่าจะเป็นพิจิกนะครับผมหรือหรืออาจจะเป็นราศีมีนนะครับ Scorpio เอ่อ Pisces หรือว่าอะไรอะ Cancer นะครับอืมโอเค Knight of Cups นะฮะเป็นเป็นช่วงที่ตอนนี้คู่ของคุณจะจะ express พูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดใครไม่บอกรักคุณในตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณในอนาคตนะครับเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณในอนาคตเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ของตัวคุณนะครับผม Knight of Cups เพราะฉะนั้นให้โยนทิ้งไปเฮ้ยไม่ใช่นะก็ คนที่เข้ามามีทั้งคู่แล้วก็คือคู่มีทั้งคู่จรคู่แท้คู่จากคู่ยากคู่ กรรม <laughs> คู่กรรมเป็นหนังหรือเปล่า <laughs> เออมันมีหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเพราะฉะนั้นอ่ะคุณจะเจอคู่อะไรนะครับแล้วแต่นะครับ Knight of Cups แต่ผมรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เขา เขาโฟกัสที่ตัวคุณค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะเออเป็นพิจิกแน่ๆเลยผมรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่า Scorpio Scorpio ถ้าไม่ดีเอ้ยถ้าไม่ใช่นะคุณลองไปดูใน reading ของ Scorpio ได้นะ Scorpio อยู่ reading ที่ห้านะครับโอเค Knight of Swords โอเค เออ เขาจะเข้ามาใกล้มากๆนะครับด้วยพลังงานของ Knight of Swords นะฮะคือ แปลกดีถ้าคนคนนี้ไม่ใจง่ายนะซึ่ง ถ้าไม่ใจง่ายเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องคือมันมีเสน่ห์ดึงดูดอะไรจากตัวคุณอย่างมากเพราะว่าเหมือนกับเขา impulsive หรือว่าเขาแบบทุ่มเทเขาแบบลงแรงลงทุนอะไรค่อนข้างแรงคือออกตัวค่อนข้างแรงเสนอดูแล ปกป้องรักษาอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ protective มากๆคุณจะเจอเป็นลักษณะนั้นเลยแล้วก็ ถ้าคุณผมคิดว่าเนื่องจากคุณเป็น Aquarius เนี่ยคุณไม่มายเท่าไหร่ ในการที่เขาจะเป็นคนบอกว่าคุณจะต้องทำแบบนี้ dictate ให้คุณทำลักษณะนี้ สั่งบังคับนะผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนลักษณะนั้นนะฮะซึ่งไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็น Scorpio แน่ๆเลยนะฮะ Scorpio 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 นะครับผมใครยังไม่เคยชาวราศีกุมนะฮะใครไม่เคยมีแฟนราศีพิจิกนะครับผมนี่เป็นโอกาสของคุณแล้วนะฮะ คุณคุณเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าหญิงคุณเป็น top of the world คุณเป็นแบบ นายหญิงนายใหญ่นะครับในขณะเดียวกันเมื่อเขาทุ่มเทให้คุณลักษณะนี้เนี่ยเขาต้องการ feedback จากคุณเหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็นลักษณะแบบตึดึง ดีเดง อ่าคุณเห็นแล้ว เตงไม่ไม่ไม่ตอบอ่ะ <laughs> อ่ะตอบตอบตอบ ตึง อ่ะ มีอะไรเหรอ เดี๋ยวขอทำงานก่อนอะไรเป็นแบบนี้เป็นลักษณะแบบถามทุกๆสามวินาที <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปนะแต่ว่าคือแบบคุณจะต้อง present ตัวเองเสมอให้กับเขาอ่ะคือเขาทุ่มเทให้คุณมาก นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น เขาต้องการสิ่งที่ตอบแทนลักษณะเดียวกันกับกับสิ่งที่เขาทำให้มานะครับผม อ่า Page of Pentacles คุณต้องทำอะไรให้เกิดความสัมพันธ์นี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเขาจะเข้ามาหาคุณ คือถามว่าคู่ในอนาคตของคุณตอนนี้ ด้วยพลังงานนี้นะครับ Aquarius ราศีกุม จะเป็นเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้เลือกคือเขาเลือกคุณนั่นเองนะครับผม <laughs> ชาวราศี กุมนะฮะโอเค อ่ะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อที่ไม่พลาดคลิปดีๆหลายๆคลิปและอย่างคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่มี premiere นะฮะ live chat นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับผม